ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถเทส วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก รถแฮชแบ็กไฟฟ้าสุดล้ำที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและราคาที่จับต้องได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา BYD ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ของโลก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียและยุโรปและ Dolphin รุ่นใหม่นี้ก็ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้ภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่พาหนะประหยัดพลังงาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้ำสมัย ในส่วนขององค์การออกแบบภายนอก BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและดูพรีเมียมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ตัวรถใช้เส้นสายที่ทันสมัยเน้นความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ต กระจังหน้าถูกออกแบบมาในสไตล์เรียบหรูเข้ากับยุคของรถไฟฟ้าโดยไม่ต้องมีช่องดักลมขนาดใหญ่เหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ตัวถังสีขาวเงางามสะท้อนถึงความหรูหราและความสะอาดสะอ้านของเทคโนโลยีไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้เข้ากับหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยทั้งด้านสมรรถนะและความประหยัดพลังงาน ด้านท้ายของ Dolphin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวสร้างความล้ำสมัยและให้ความรู้สึกกว้างขึ้น กันชนหลังดีไซน์เรียบง่ายแต่แข็งแรง เน้นความเป็นรถสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความทันสมัยแต่ไม่ทิ้งความลงตัวในการใช้งานจริง ขนาดตัวรถกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง แต่ก็ยังคงมีความมั่นใจเมื่อต้องเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก คือจุดที่ทำให้ใครหลายคนต้องประทับใจ เพราะถูกออกแบบให้หรูหรากว่าที่คาดสำหรับรถใน segment นี้ เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้ฉลาดและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็ว ระยะทางที่เหลือจากแบตเตอรี่และสถานะระบบช่วยเหลือต่างๆ บรรยากาศภายในเน้นโทนสีอ่อนตัดกับเส้นโครเมียมและไฟ ambient light ที่สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ตามสไตล์ที่ต้องการ ทำให้ภายในห้องโดยสารดูอบอุ่นและล้ำสมัยไปพร้อมกัน พื้นที่ด้านหลังยังคงรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย แม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่การจัดวางพื้นที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ทุกการเดินทางไม่อึดอัด นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง สมรรถนะของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นใหม่ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังมากกว่าเดิม สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ เจ็ด วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มแฮชแบ็กไฟฟ้า แบตเตอรี่ Blade Battery ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ยังคงถูกนำมาใช้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถทำได้กว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จเร็ว Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ยุ่งยาก ในด้านระบบความปลอดภัย Dolphin สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ เอ ดี เอ เอส ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ สำหรับราคาคาดการณ์ของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก เมื่อเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยภายในหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง จึงไม่น่าแปลกใจที่ Dolphin สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนจับตามองมากที่สุดในปีนี้ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในวงการยานยนต์ ที่ทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงรถพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้น พร้อมทั้งยังมอบความรู้สึกพรีเมียมที่หลายคนต้องการ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ทุกด้าน Dolphin สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม